ไปใกล้ดิ กดเลยกดเลย
โอ้
น้ำบานเลยครับน้ำบานเลยครับผม
คอกคอก
น้ำเยอะเลยครับ
บุมาดีเลยคอกดี
ดูถ่ายดีๆดูดีถ่ายเขาดูน้ำมัน อืม นี่คือเริ่มแล้วใช่ไหม ถ่ายไปถ่ายไปไหลเข้าโรงพยาบาลบานเลย ไปแอ่งนี้ก่อน
โอ้โหหนูได้เหมือนกันด้วย อุ้ย
ดีๆดิเขามองก็มองไม่เห็นนะดิถ่ายช้าๆดิ นี่ถ่ายข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ น้ำเยอะ เอก
ขอขอยัง
ถนน
ขอยัง
ถนนป่าโมกสุพรรณครับผมทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฝั่งนู้นเยอะฝ่า
นี่เยอะป่านี่ไงดูดิถ่ายตั้งใจถ่ายนะดิไปกดอะไรวะ
เดี๋ยวว่าฝั่งนู้นเยอะฝ่ามันท่วมเยอะ
นี่ไงดูข้างหน้าท่วมแล้วไม่เห็นไหมเนี่ย
แต่ว่าฝั่งนู้นเยอะฝ่ามันเต็มเลนถนนแบบไม่เหลือเลยนะ
อ่าถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป มองข้างหน้าดูในจอด้วยสิดูในจอด้วย ดูสิ เต็มกราฟเลยครับผม พอกันตรงนี้ที่เราเข้ากันไม่เช้า มันก่อนนะ โอ้โหแทงปลาแล้วครับผม แทงปลากันแล้วครับ ก็อันนี้อยู่ตรงนี้บอก
เพราะมันมีปลาช่อนไหมอะ
ไม่อยู่กัน
ถ้ามีนะจะมาจับเล่นมาจับไปเลี้ยง
อ่าดูดิดูน้ำดูน้ำดูน้ำ ไม่รู้เลย ถ่ายเข้าถ่ายเข้าถ่ายดีๆถ่ายดีอยู่ช้าๆอย่าแพนกล้องก็ช้าดิ นี่โอ้โหเป็นไง
I you so
เรียกเขา
much and I feel
เอหมดยัง หมดน้ำยัง
อีกหน่อยอีกหน่อย
ถนนป่าโมกสุพรรณ แถว ตั้งแต่ลงสะพานมาเลยนะครับถึงถึงทางเข้าอบตเอกราช ถึงหมู่บ้านทำกองเลยนะฮะน้ำเต็มเลยนะฮะตอนนี้หนึ่งเลนช่องการจราจร โอเค